โอ้
สุดยอดมากจริง
ไม่คิดว่าจะได้มายืนด้วย
พี่ครับ
ด้วยกัน
วันนี้พี่ มันต้องมีอะไรแบบของมันต้องแรงแน่นอนก่อนขึ้นมาเขาสนิทขนาดไหน
ทำไม
หูมอนิเตอร์ดับครับพี่
อ้าว
จริงเหรอ
เกือบจะสะกิดบอกพี่แดนพี่บีมขอเอาใหม่ได้ไหม
มันไม่ได้ดิ
หูใจหายแวบแต่ว่าสุดยอดมากขอบคุณที่ช่วยประคองนะครับขอบคุณมากนะครับปรบมือให้นะครับช่วยประคองนะครับขอบคุณมาก
จริงๆก็คือไอซ์ก็สุดยอดมากนะเพราะว่าเขาหาลายร้องใหม่ๆมาให้เพลงนี้นะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ยอดมากจริง
เราก็ไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้มายืนบนเวทีแบบนี้ด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ RS2 แล้วก็แกรมมี่มีแค่คนเดียวรู้สึกไม่ถูกรุม
เฮ้ยเหมือนโดนลุมอ่ะ
ใช่ครับทำไมพี่แดนพูดเหมือนตัวเองเป็นพี่เต๋าสมชายอย่างนั้นล่ะ
คุยกันปกติครับ ไม่คิดจะเรียกพวกมา
จะบอกว่า ไอซ์คนเดียวคือไม่อาจจะต้านทานความเป็นพี่แดนพี่บีมได้แต่ว่าไอซ์เนี่ยมีซูเปอร์โมเดล standby อยู่ หนึ่งคน ขออนุญาตเปิดตัวซูเปอร์โมเดลได้ไหม
มาเลยฮะ
มาปรบมือเลยนะให้ซูเปอร์โมเดล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โป้ โอ้ให้เกียรติมากเป็นซูเปอร์โมเดล
เป็นซูเปอร์โมเดลคืออะไรคือยังไงคือ
ซูเปอร์โมเดลคือมีความเป็นนายแบบสูงมากถ้าไอไม่ถลักไว้ตะกี้นี่คือเดินข้ามไปนู่นแล้วนะ
ใช่ใช่ นึกว่าเรียกมาเดินแบบให้ดูอย่างเดียวนะครับ
แล้วทำไม
แล้วมันก็คือ ไอเรามันก็เท่ซะด้วย พูดกันนะครับ
เห็นเป๊กชอบเดินแบบมากเลยนะ อยู่กับเราข้างบนนี้ก็ชวนเราถ่าย TikTok เดินแบบอะไรอยู่
ใช่พี่ ผมว่ามันง่ายมากมันไม่ยาก
ทำไงอ่ะ ไม่อยากรู้เคล็ดลับมันแบบว่ามัน
อยากเดินไหม
ฮะ
อยากเดินไหมครับ
ตอนนี้เหรอ
แต่ว่าผมไม่กล้าถามพี่อ่ะ เรายังสนิทกันไม่พอ ถามว่า
อย่าบอกว่า
ถาม เคยฉีดโบท็อกซ์ป่ะ ถ้าฉีดโบท็อกซ์เคยไหมครับไม่เคยก็ได้บอกไม่เคย บอกว่าหล่อตลอดเวลา
จริง
ก็ได้
เห็นอย่างนี้นี่ก็คือลูกเสียนะครับก็ ถามมาเยอะเหมือนกัน
ดูใกล้ๆเนี่ยแทบจะเรียกน้องบีม
โอ้โห
ทำไมครับ
น้องไอซ์ใจมาก
คือจะเดินไหมครับ
อ๋อจะชวนเดินแบบ
คือมันจะประมาณนี้ว่า เหมือนโบท็อกซ์ขึ้นมา
อ๋อ
น่าจะต้องออกฤทธิ์ไม่
อ๋อห้ามยิ้มเอาดึงเอง
อ่ะพี่ไอ้ Let's go ไม่ยิ้มก่อนไม่ยิ้ม
เอา feel ไหนเอา feel ไหน
โบท็อกซ์มาไง
โอเค
ไม่ยิ้ม
ร่าเริงข้างใน
ไม่ร่าเริง
ไม่ร่าเริงด้วย
เออโบท็อกซ์แบบตึง
โอเค
ไป
เยี่ยม
อ่ะ
ไปเลยเหรอ คือจะชวนไปก็ไปเลยเหรอ
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวจะให้ซูเปอร์โมเดลทำให้
ไปโชว์กันดิโชว์กันดิเราอยากรู้เราไม่เคยเดินเราไม่เคยเดินเดิน
อย่างที่คุย
เฮ้ยเอาสิหนึ่งสองสามปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยจังหวะกลับตัว
ในแบบ
ขากลับยิ้มได้
เราไม่คิดว่าเราทำไม่ได้แน่นอนจังหวะ
ไม่ได้ Your turn
ไป
คุณพ่อครับคุณพ่อทำไม่ได้ครับไปครับคุณพ่อ
พ่อพ่อสู้สู้
ไปครับ one two three go โอ้โหพ่อ ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ กลับมาโบท็อกซ์ทำงานแล้วโบท็อกซ์ทำงานแล้ว ฉีดเยอะไปฉีดเยอะไป
ใช่
ประมาณนี้ ก็เป็นอะไรสนุกสนุกแบบคลายเครียดที่เราชอบทำกันหลังเวทีนะครับ ก็เล่นอะไรกันไปเรื่อย ก็เดินแบบ
ครับ นี่แหละ ก็ถือว่าแบบมีความอบอุ่นมากๆเลยนะที่เราได้เจอกัน
แล้วก็ในเราประเทศด้วย
ประเทศด้วย
ขออนุญาตขัดนิดนึงได้ไหมครับ
อะไรครับ
ไอสคริปต์งานนี้มันก็เยอะซะด้วย ถ้าพูดต่อไปจะ6 ชั่วโมงว้าว
มาวุ่นแน่ๆอย่างนี้เราไปกันดีกว่าครับ
ครับผม
Love you.